พูดถึงเวลาสติปัฏฐานสี่นะโยมดูดีๆนะมันมีความละเอียดนะ แต่ถ้าโยมในปฏิจจ์ไปก่อนมันก็จะเข้าใจง่าย เพราะว่ามันมันเป็นเหตุปัจจัยข้อที่หนึ่งข้อที่สองมันเห็นเป็นสภาวะอยู่แล้วในปฏิจจสมุปบาทมันไม่มีคนไม่มีสัตว์ เวทนาเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่มีมันเกิดจากผัสสะสุขทุกข์ เราทำใช่ไหมไม่ใช่นะ มันก็จะดูเวทนาชัดขึ้นเพราะมันเห็นเป็นสภาวะอยู่แต่พอสังเกตนะลูกศิษย์ที่เรียนปฏิจจ์แล้วพอไปเรียนสติปัฏฐานสี่เนี่ย ละเอียดยิบเลยโยมทีนี้ละเอียดยิบเลยเพราะว่ามันเห็นมันเห็นแผนที่มาก่อนอยู่แล้ว มีความละเอียดมาก่อนอยู่แล้วแล้วพอไปดูเนี่ยดูกายดูเวทนา มันหาตัวตนไม่เจอโยมแล้วพอไปดูหมวดจิตก็ไม่กันมันก็เห็นเป็นสภาวะทั้งหมดไง ความโกรธเห็นไหมความโกรธ ความโกรธเหมือนเหมือนความใคร่ไหม ไม่เหมือน เขาเรียกว่าเขาเรียกลักษณะพิเศษเขาเรียกวิเศษลักษณะลักษณะเฉพาะตัว เขาถึงจำสภาวะได้ว่าไอ้สภาวะนี้เรียกว่าอย่างนี้คือตัวโกรธสภาวะนี้คือตัวใคร่สภาวะนี้ตัวตัวหลงอะไรเงี้ยตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเห็นแล้วเขาถึงต้องรู้จักสภาวะเขาเรียกสติมันจำสภาวะได้หรือมันจำได้ว่าอย่างนี้เรียกว่ารู้สึกตัวเท้าวัตถุพื้นไอ้ตรงนี้ไม่มีโลภโกรธหลง เนี่ยถ้ามันจำถูกมันก็มีตัวเลือกเยอะขึ้นนะแต่ถ้ามันจำผิดใช่ไหมไปจำว่าสุขทุกข์มาจากเขาทำนั่นก็จะโกรธง่ายครับ เขาเรียกว่าจำไว้ด้วยปฏิฆะจำไว้ด้วยความไม่พอใจ อย่างเสียงมันดับไปแล้ว ใช่ไหมแต่มันจำไว้ด้วยมันจำเสียงไว้ด้วยความไม่พอใจเขาเรียกปฏิฆะสัญญาไม่จำว่า เราเราถูกเขาผิดจำไว้ด้วยทิฏฐิไงโยมมีทิฏฐิมีทิฏฐิมีความเห็นเนี่ย เรียกจำไว้ด้วยทิฏฐิโยมก็สังเกตดูว่าในชีวิตก็เป็นอย่างนั้นหลวงพ่อก็เคยเป็น มีทั้งหมดโยมพวกนี้กิเลสมีทั้งหมด ถึงบอกถ้าไม่รู้จักกิเลสไม่เคยเห็นกิเลสปฏิบัติไม่เป็นหรอกโยมเจ้าไก่ไอ้นี่มันกิเลสนี่หว่าใช่ไหมโยม